ไม่219บวก39ใช่ปะ
คือโต๊ะเราเยอะมากทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมากินสุกี้นะคะ มีเนื้อ มีชีส มีทุกอย่างนะคะทุกคนเบิ้ลได้ สั่งทีเดียวนะคะ เพราะว่าขี้เกียจลุกไปเอา เนี่ยนะ เออ สวัสดีค่ะ มากินสุกี้กันนะคะทุกคน มีเนื้อ มีหมู มีปลา มีปลาหมึก แล้วก็มีอะไรนี่เขาเรียกอะไร ชีส เต้าหู้ วุ้นเส้นนะคะ ชีสนะคะ
อันไหนคือเนื้อ
สีดำเป็นเนื้อ
มากินหลายรอบแต่ก็ถ่ายเหมือนเดิม เริ่มกินเลยจ้ะทุกคน
ก็คิวอยู่นี่ ก็สั่งใหม่ได้
กินต้อง โอ้ย กินเนื้อกันทุกคน ไม่มากลัวไอ้เป้มันเป็นอีกรอบไง
ไม่อยากเอาลงไหม
อร่อยค่ะทุกคน หมดแล้ว คือหุ่นแต่ละคนนะคะ ผอมจ้านั่งหมดแล้วอะ แล้วดูหุ่นพวกนางที่กินนะคะ ผอมๆจ้ะ เหมือนมีพยาธิอะ หมดเกลี้ยงนะคะทุกคน ปอบลง ปอบลง
ขอเชิญหมายเลข
คน 1,600
413 413
I've lost now and the book shuts up. I'm losing all you. I haven't out of myself 'cause of you. Now and the book shuts up. I'm losing all you.